ยอดแล้วนะ มาตามตัวนี่
มาตามตูดแล้ว
ยอดเปิดเป่าผิด
เปิดพี่ว่าเปิดพี่ว่า ถ่ายวิดีโอวะ
ถ่ายอยู่ครับ
ถ่ายวะ
เปิดเสียงเลยพี่เป็นเสียงยาวเลย
เอาหยุด ถ่าย
เยอะข้ามนะ
ไม่เป็นไร ถ่าย แก้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามไปเรื่อยๆ
ฮัลโหลครับพี่เจ้าที่ตำรวจป่ะครับ พี่พอดีผมตามรถไฟแบกน้ำหนักครับมันไม่ยอมจอดจะพยายามจะขัดขืนคำสั่งครับพี่เส้นโกกพระไปอุทัยนะครับ
ครับทันครับ
พี่ประสานงานโกกพระด้วยครับ
มันไม่ยอมจอดครับตอนนี้ผมไล่ท้ายอยู่
ตอนนี้กำลังตามอยู่ครับรถผมกรมทางหลวงครับ
ป้ายสจเปียกครับ ครับ ครับครับ
ครับโกกพระวิ่งเส้นอุทัยครับ
ครับครับไม่เจอแต่เขาอยู่ในค่ายหมดครับตอนนี้แบกปิดนะครับ
มันจะไปอุทัยครับตอนนี้มัน
มันจะไปอุทัยครับ
ผมเพิ่งออกมาจากแยกโกกพระนะครับพี่ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เอารถออกติดตามด่วนเลยครับ
ป้ายรถหน้าสจเปียกครับ ครับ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 พี่ประสานใครหน่อยได้ไหม
ผมเป็นเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงครับ
ครับ
ด่านช่างนะครับกำลังตรวจอยู่ครับ
ครับ
พี่ขอความเร่งด่วนนะครับผู้ต้องหามันพยายามหลบหนีแล้วพยายามจะชนด้วยครับ
ครับครับครับ ครับ
ครับครับวิ่งเส้นอุทัยนะครับยังวิ่งเส้นโกกพระอยู่นะครับ
กบพระอยู่กบพระอยู่
ครับขอกำลังด่วนเลยครับพี่ครับ
ครับครับครับ
ครับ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 
ครับครับครับ ครับ